สวัสดีครับ ผมนานะครับ อัฐวิชญ์ อริยสรวิศ ชื่อทีม NNP เข้าคอร์สรวมใจสลายไขมันได้อันดับที่ 5 ครับ สาเหตุอะครับที่ทำให้ผมแบบอยากลดน้ำหนักก็คือ ตอนที่น้ำหนัก 125 โลเนี่ยเป็นคนที่นอนกรนดังมาก ตอนแรกที่บอกว่าไม่ ความอ้วนไม่เคยเป็นปัญหาสำหรับผม แต่เชื่อไหมการที่ผมนอนกรนดังมากทำให้ผมอะไม่สามารถนอนร่วมห้องกับภรรยาและลูกได้ เป็นเวลา 2 ปี พอเข้ามาแล้วสิ่งที่ได้เห็นก็คือ ในคอร์สลดน้ำหนักเนี้ยทำให้เราอะมีความเข้าใจเกี่ยวกับการลดน้ำหนักมากขึ้น ประทับใจโค้ชมากๆเลยที่แบบให้ความเป็นกันเองในการแนะนำทั้งเรื่องการทานอาหารออกกำลังกาย แล้วก็ใช้อาหารเสริม และส่วนตัวเป็นคนที่ชอบทานแอปเปิลเขียวอยู่แล้ว แล้วพอในอาหารเสริมมีส่วนผสมของแอปเปิลเขียวทำให้เราแบบมั่นใจมากๆเลยว่าเราเป็นหนึ่งคนแหละที่ทานอาหารเสริมตัวนี้ได้แน่นอน เมื่อก่อนเคยเข้าใจว่าการลดน้ำหนักเนี่ยต้องทานน้อย แต่พอเข้าคอร์สรวมใจสลายไขมันเนี่ยทำให้ผมเข้าใจเลยว่าคุณลดน้ำหนักไม่จำเป็นคุณต้องลดอาหาร แต่ขอแค่คุณเลือกทานอาหารที่แคลอรี่ต่ำแค่นั้นเอง แต่สิ่งที่สำคัญที่ผลักดันให้เราลดน้ำหนักลงไปได้ มันคือปัญหาสุขภาพและครอบครัวของเรา ผมว่าความรู้สึกส่วนตัวเนี่ย ไม่เยอะเท่าเห็นคนในครอบครัวกลับมายิ้มได้ ใส่เสื้อผ้าคู่ได้ และสามารถกลับมานอนห้องเดียวกันได้ ผมก็ ต้องแบบกราบขอบคุณบริษัท Legacy แล้วก็ ขอบคุณคุณวัน แล้วก็ขอบคุณโค้ชซิงที่จัดคอร์สดีๆแบบนี้ขึ้นมา ลดน้ำหนักลงไปได้มากกว่า 22 โล คุณไม่ชอบอยู่แล้วที่แบบต้องแบบ เข้มงวดกับตัวเอง มีระเบียบวินัยในการทานอาหารเสริม ในการคุมอาหาร ในการออกกำลังกาย 3 สิ่งนี้ทำให้คุณเบื่อแน่นอน แต่ถ้าคุณมีแรงบันดาลใจที่ชัด มีเป้าหมายที่ชัด ผมเชื่อเลยว่ายังไงคุณก็ลดได้